จากกองละครรอยฝันตะวันเดือดในวันที่ญาญ่าต้องเล่นโกโตะช่วยฟื้นไข้ณเดชน์นอกจากช็อตน่ารักน่ารักระหว่างซ้อมก่อนเข้าฉาก ที่ณเดชน์ตามถ่ายรูปถ่ายคลิปญาญ่าไม่หยุดแล้ว ยังมีเรื่องช็อกความรู้สึกจนนางเอกคนสวยเสียน้ำตาด้วยแหมก็แค่เมาพี่หนุ่มกฤษให้ทีมสีสันบันเทิงฟังจี๊ดเดียว แต่เสียงด้านแววเข้ามอนิเตอร์ คู่กรณีก็เลยขอเอาคืนซะหน่อย
เอาแล้วสองคน ไปหมดแล้ว
มาเดี๋ยวให้พี่ฉิมคุยกับพี่หนุ่มแล้วไปพันหกไป
ยาย่า เรารู้จักกันมานานแล้วพี่ไม่เกี่ยว
เข้าก่อนเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไม่ต้องพาน้องกลับบ้านเลย
ยา
No
พี่ตู่ เดี๋ยวโทรหาให้
จับหัวใจหนูหน่อย อะไรหัวใจวายอะไรหัวใจวาย
หืมคู่จิ้น เอ็น วาย นี่เขาจะทำอะไรก็น่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเหวอขนาดไหนก็ยังน่ารักอยู่